สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ยายรุ้งจะมาพูดถึงเรื่องของ ห้า อาหารที่ไม่ควรกินก่อนออกกำลังกาย ซึ่งมันจะขัดขวางการเผาผลาญการออกกำลังกายที่ไม่ต่อเนื่อง ช่วงนี้หลายคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามแล้วนะคะ โควิด สิบเก้า ก็ยังอยู่กับเราต่อไป แถมระลอกใหม่ก็คงจะมาอยู่เรื่อยๆการดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ จึงเป็นเรื่องที่ควรทำมากๆเลยค่ะ ซึ่งการดูแลร่างกายให้แข็งแรงง่ายๆนั้นก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง แต่นอกจากการออกกำลังกายจะเป็นการทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังสามารถเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่เราจะออกกำลังเพื่อลดน้ำหนักได้อย่างเดียวการเลือกกินอาหารที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญได้ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้เราลดไขมันออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นค่ะ แต่เมื่อมีอาหารที่เราควรกินตอนออกกำลังกายแล้ว ก็ต้องมีอาหารที่ไม่ควรกินก่อนออกกำลังกายด้วยเช่นกัน วันนี้เราจะไปดูกันดีกว่าว่าอาหารที่ไม่ควรกินก่อนออกกำลังกาย ขัดขวางการเผาผลาญออกกำลังกายไม่ต่อเนื่อง จะมีอะไรบ้าง เราจะได้ระวังไม่ไปเผลอกินค่ะ อาหารที่ไม่ควรกินก่อนออกกำลังกายอันดับแรกก็คือสลัดผัก ถึงแม้สลัดจะเป็นชื่อว่าอาหารสุขภาพ เพราะในจานมีผักที่มีแคลอรี่ต่ำเป็นส่วนประกอบอยู่มาก รวมถึงในผักนั้นก็ยังมีไฟเบอร์อยู่เยอะด้วยแต่เนื่องจากไฟเบอร์นี่เองที่จะเป็นตัวปัญหาตอนที่เราออกกำลังกายก็ได้ เพราะเส้นใยอาจจะทำให้เราท้องอืดไม่สบายท้อง หรือในบางคนก็อาจจะปวดท้องอยากขับถ่าย ทำให้ส่งผลกระทบกับการออกกำลังกายได้ค่ะ อาหารประเภทที่สองก็คืออาหารการประเภททอดนะคะ อาหารทอดนั้นมีไขมันสูง การกินไขมันเข้าไปก่อนจะออกกำลังกายอาจจะส่งผลให้ร่างกายไม่ได้ดึงไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้ แต่เลือกที่จะเผาผลาญไขมันที่เรากินเข้าไปล่าสุดแทน การกินอาหารไขมันสูงๆก่อนออกกำลังกาย อาจจะส่งผลได้ในผู้ที่กำลังต้องการลดน้ำหนักค่ะ ประเภทที่สามก็คืออาหารแปรรูป อาหารแปรรูปนั้นมีทั้งไขมัน มีโซเดียม และอย่างที่เรารู้กันว่าไม่ควรกินอาหารที่มีไขมันสูงก่อนออกกำลังกาย ส่วนในเรื่องของโซเดียมนั้น เมื่อเรากินก่อนออกกำลังกายก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำได้เร็วมากกว่าเดิมค่ะ เพราะในช่วงออกกำลังกายนั้น ร่างกายจะสูญเสียน้ำออกไปมาก เมื่อกินโซเดียมเข้าไปก็จะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายขาดน้ำเร็วขึ้นค่ะ ประเภทที่สี่ก็คืออาหารที่มีรสเผ็ดจัด ถึงแม้ว่าในพริกจะมีสารแคปไซซินที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ แต่อย่างไรก็ไม่ควรกินพริกและอาหารเผ็ดๆก่อนจะออกกำลังกาย เพราะอาหารรสเผ็ดสามารถเข้าไปทำให้กระเพาะอาหารเกิดการระคายเคืองได้ และอาจจะส่งผลให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้เลยทีเดียวค่ะ และอันดับสุดท้าย ประเภทที่ห้าคือน้ำอัดลม น้ำอัดลมมีน้ำตาลสูงมาก เมื่อเรากินอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณสูงๆ ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในร่างกายผิดปกติ รวมถึงน้ำอัดลมยังสามารถเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการท้องอืดได้ด้วยค่ะ ถ้าเรารู้สึกอยากจะสดชื่นให้ดื่มน้ำเปล่าเย็นๆก็พอ นี่ก็เป็นห้าประเภทอาหารที่ไม่ควรกินก่อนออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาพูดถึงว่าอาหารห้าอย่างที่ควรกินก่อนออกกำลังกายดีต่อร่างกาย และช่วยให้การออกกำลังกายดีขึ้นเยอะนั้นมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่องสุขภาพดีบายยายรุ้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ